ฉันฉันตายไปแล้วนะแบบบอกด้วยนะว่าตัวเองตายแล้วจะขอมานอนกับพี่สาวด้วย บ้านเก่าผมเนี่ยเป็นโรงงานมาก่อน แล้วมันจะเป็นแบ่งส่วนเป็น part ที่เป็นตัวอาคารเรือนนอนอ่ะเป็นอาคารไม้พี่สาวผมจะนอนห้องหัวมุมเลยทุกทีแกก็นอนมานานแล้วนะแกก็ไม่ได้เจออะไรแต่แกรู้สึกแปลกๆว่าแบบเฮ้ยที่แกนอนอะแม่งต้องมีอะไรผิดปกติแกบอกว่าที่แกฝันไปอ่ะแกรู้สึกว่าอยู่ดีๆเว้ยในฝันนะมีโทรศัพท์อ่ะวางอยู่หน้าห้องเหมือนมีโต๊ะวางอยู่แล้วก็มีโทรศัพท์เครื่องนึงแต่ต้องจินตนาการว่าเป็นโทรศัพท์สมัยก่อนนะที่ใช้นิ้วเสียบแล้วก็หมุนอ่ะ
อ่า อ่า
อ่าโทรเข้ามาโทรหาแก แกก็แบบรับสายเว้ยในฝันก็คือจินตนาการว่าเฮ้ยทำไมในห้องกูมีโทรศัพท์เว้ยแต่ในความจริงไม่มีนะ
อืมอืม
แกก็รับสายแกก็บอกเออ ใครเหรอ ให้ฉันเข้าไปหน่อย ฉันเองไง วันดีศรีตรัง
อืม
พี่สาวผมใครวะ
เออ
พี่สาวผมไม่ไม่รู้จักเลยอ่ะ เขาก็แบบว่าเอ้ยทำไมเหรอมีอะไรหรือเปล่า ฉันฉันตายไปแล้วนะแบบบอกด้วยนะว่าตัวเองตาย เออฉันแบบว่าเหมือนแบบหิวอ่ะเหมือนอารมณ์มาขอส่วนบุญนะฮะ
ครับ
แล้วจะขอมานอนกับพี่สาวด้วย เออแกก็แบบเฮ้ย มาขอกูนอนทำไมวะอะไรเงี้ยแกบอกไม่ได้เธอมีที่นอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ให้เข้า เขาก็แบบร้องไห้อ่ะเขาก็เลยเก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจเว้ยจนตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยไปถามคุณแม่บอกแม่แม่วันดีศรีตรังคือใครอ่ะ ใครก็เล่าให้ฟังว่าเอ้ยเนี่ยวันดีศรีตรังคือนางเอกหนังเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องชู้เล่นกับคุณกรุงศรีวิไล
อืม
เมื่อก่อนคือแกแบบว่ามีแฟนเป็นแขกปาทานมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ แต่ผมก็ไม่ทราบว่าแกเสียชีวิตเพราะอะไรนะอันนี้ไม่ทราบจริงๆถ้าใครรู้มาแชร์ได้
อืม อืม
ประมาณนั้นคือประมาณสื่อถึงกันได้อะไรเงี้ยเขาบอกอะในฝันนะเขาบอกว่าเขาโทรศัพท์นะแต่ ตาเขาเห็นนะเห็นเป็นรูปพรรณสันฐานว่าเป็นผู้หญิงผมยาวก้มหน้าอยู่แต่โทรยืนโทรศัพท์อยู่อะนอกห้อง
โอ้ คือเข้า
เออ
คือเข้าไม่ได้
เขาก็ไม่อยากให้เข้าด้วยเพราะเขากลัว
แปลกตรงที่ชื่อมาแล้วพี่สาวพี่ไม่รู้จักด้วยนะ คือถ้า
ไม่รู้จักเลยพวกผมอ่ะเขาก็มาเล่าให้ผมฟังบอกใครวะไม่รู้จักเหมือนกันพูดแบบ
คือคือคือสมมุติว่าถ้าถ้าแบบเป็นชื่อคนที่เรารู้จักมันก็ คิดว่าสมองคงทำงานแบบนั้นไปเจอแบบนี้แต่นี่บอกชื่อมาแล้วเป็นดาราที่พี่ไม่รู้จักด้วยพี่สาวพี่ไม่รู้จักด้วยนี่คือแบบ โอ้
ใช่